โอ้โห ไป จะไปไหนกันคะนี่
อ้าวลุงคนลงคนล้างส่งมานี่แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็มาใส่ล้างมาคว่ำตรงนี้
โอ้ น้องมันทำอะไร อ้าวเก็บลงเก็บลง
ยืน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  ยืนเนี่ยมา
มันก็ทำหลาน
ล้างอันล้างอันใหญ่ๆขึ้นมาก่อน
ตอนนี้พนักงานล้างจานกำลังช่วยกัน ล้างจานล้างถ้วยล้างหม้อล้างไหล้างทัพพี นี่ค่ะช่วยกันสี่คนห้าคนนะคะ จัดเตรียมของล้างไว้ พรุ่งนี้นะคะไว้ใส่อาหารพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันฌาปนกิจ เราต้องมาเตรียม เบิกถ้วยจานหม้อ แล้วก็ทำความสะอาดล้างไปค่ะนี่ค่ะช่วยกันค่ะ คนละไม้ละมือสี่คนห้าคนลูกหลานเหลนโหลนนะคะ ช่วยกันค่ะคนละไม้คนละมือ ทำไปคุยไปโม้กันไปค่ะ คนหนึ่งล้างแฟบคนหนึ่งล้างน้ำเปล่า ช่วยกันค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ทำไปคุยไปสนุกสนานเฮฮาตอนนี้เราอยู่กันที่วัดนะคะ มาล้างจานที่วัดวันนี้เป็นเด็กล้างจาน วางมือจากการขายของมาเป็นเด็กล้างจาน วัดนี่คือกว้างขวางนะคะกว้างขวางมากที่จอดรถเยอะแยะ แมวก็เยอะค่ะ เราล้างเสร็จแล้วก็จะรอให้แห้งแล้วก็เก็บเข้าที่ แล้วก็ยกมาเก็บไว้ที่เดิมนะคะ ที่จะช่วยกันอยู่ก็คือมีแต่ลูกหลานกันทั้งนั้นนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทำไปคุยไป คนหนึ่งเก็บคนหนึ่งล้างคนหนึ่งเอาไปคว่ำ ตามภาพเลยนะคะ ตามภาพเลยให้ภาพบรรยาย ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างจากร้านขายเสื้อมาเป็นที่อื่นบ้าง ตามนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไปนั่ง จุดเทียนแล้วไปตั้งจุดธูปให้แขกกับแม่นะ น่านั่งข้างหน้า
จานก็เยอะอยู่นะคะ แต่ก็ช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจปลอบใจและก็รับชมค่ะ
เละไง มันจะไม่เละนี่นี่เออนี่วางนี้มันจะไม่เละนี่
เอานี่ไง ไหน
อ่าแล้วก็ส่งให้ป้าเมย์
ลองปลูกวางแบบนี้วางลงไปแบบนี้
เออ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตีถุงให้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะตีถุงให้ เดี๋ยว
ก้มหน้าเหรอ
เดี๋ยวทำไม่ทันใจเดี๋ยวทำไม่
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ
เดี๋ยวทำไม่ถูกใจค่ะ เดี๋ยวตีถุงให้ค่ะ
เนี่ย
เออ
อันนั้นไม่ต้องละม่อน
โอ้ ถ้าทำพี่อย่างนี้มันก็ทับกันพี่สิรู้เรื่องหน่อย
หนูเอาแค่เอาใส่ไปแบบนี้แล้วก็
จบ
ไปเดี๋ยวตีถุงให้
ให้ป้าเมย์ใส่ขนมใส่
รู้เรื่องเลย
มาลูก
เนี่ยระวางอย่างนี้จะได้ไม่
อ้าว
แผนกตีก็ตีไว้ตรงนี้ค่ะ
เออ
อาคุณมาแผนกตีถุงนะคะ
หนึ่งกล่อง เออเอาหนึ่งกล่องใส่มาแล้วก็ให้ป้าเมย์
นี่เราเป็นแผนกตีถุง
ก็ให้ป้าเมย์ใส่ขนมเป็นแผนกใส่
เอาวางไว้ตรงนี้เออไม่ต้องหนูไม่ต้องใส่ขนมไม่
หนูไม่ต้อง
ปานมใส่ค่ะปานมใส่
ต้องไม่ต้อง I'm sorry I'm sorry
พ่อกินขนมปังเหรอพ่อ
เราเป็นแผนกใส่ น้ำเรา
sorry sorry sorry
เราเป็นแผนกใส่น้ำครับ
เป็นแผนกใส่น้ำ
อย่าครับอย่า ครับ
sorry sorry
เราเป็นแผนกใส่น้ำใส่
sorry sorry
พ่อหน่อยไหม
น้ำ
นี่นี่เอานี่ไป
นี่ไงยาย ยายทำให้ยายยายยายหนูเป็นแผนกใส่น้ำไป
ไปแบ่งครึ่งแบ่ง
เราเป็น
จะเอาหนูเอา
กลางไม่
แผนกใส่
น้ำใส่
ต้องเท
น้ำ
หนูน้ำผลไม้ใส่
หมดนะอ่ะพอเขาพอกินน้ำเชื่อมก็ไม่ต้องใส่หมดนะได้ประมาณสามคนถุงเนี้ย
แล้วก็ นี่น้องม่อน หนูใส่น้ำเสร็จหนูก็มาไว้ให้ให้ป้าเมย์หนูก็ใส่น้ำใหม่อย่างนี้ไง
เอาไหม
ใช่น่ะ
ช่องช่องอร่อยพ่อร้านนี้อร่อย
รสช่องอะถุงละร้อยน่ะ
ไม่สิเละเด้
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยอ่ะ
ไปอยู่กับทวดไปปลอบใจทวดไป
ใช่ชุดละร้อยนะคะ
สองอัน
กินชนะน่ะ
อ่ะ
บัตเจดจ้ะไปกินไหม
สองอันนะ ใส่ขนม
อ่ะงั้นเอาไปเลยแล้วก็เอาไปนั่งตรงนั้นอันหนึ่งสองคนด้วยป่ะ
ไปหาทวดไป
มีสองอัน
แกยังไม่กิน
ไปหา
หนูเลือกเอากินอันไหน
นอนกับแม่นอนกับแม่ไปเลย
กินไหม
ยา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 
เอาขนมปังไหมพ่อ
อย่าอย่า
เออเขาอิ่มอยู่มั้งเขาอิ่มอยู่
อ่ะหนูใส่น้ำอ่ะหนูใส่หนูใส่น้ำผลไม้
ใส่น้ำ โอ้โอ้โอ้เปล่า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 
เออเดี๋ยวไปหิวตอนเย็นนั่นแหละซื้อมาเผื่อเย็น
ปากเวอร์เลย
ไปเธอเธอเธอไปไปเล่นลูกไปเลยไป
เออไปเอาเชิญค่ะ เชิญจ้ะ
ไปเลยไปดูไปไปกับตาไปไปนั่งเข็นรถไปไปเข็นรถไป
เอาไป เอาไปไกลแผงลอตเตอรี่ด้วย เอาไปไกลแผงลอตเตอรี่ด้วย
เฮ้ยยิ้มเฮ้ยไปแล้วกระดาษอะตามเก็บให้หน่อย เออมึงใส่ถุงไว้
พูดจาให้เพราะนะคะพูดจาให้สุภาพคุณคุณกำลังออกสื่ออยู่นะคะคุณพูดจาให้เพราะค่ะ
อ๋อ
คุณออกสื่ออยู่นะคะ
คุณกำลังออกสื่อนะคะเนี่ย
กูก็ได้สิถือแบน
เอาแผนกตีตีมาค่ะ
เสียงอีนี่เป่าว่ามวนก็ได้สิแบน
ตี
อืม
แผนกตีถุงค่ะ
อีอีนี่อีนี่พูดไม่พูดจาไม่ดีเลย
พูดเพราะค่ะคุณกำลังออกสื่อไปทั่วโลกนะ
จะบ้าตาย เซเลบกูอยู่กับเซเลบอยู่เหี้ยมากค่ะ
เอาแล้วคุณจะมาทำไมคะ
เอาก็นั่งชม
มาให้กำลังใจ
เอาประธานประธาน
นั่งให้กำลังใจท่านประธานสภาพสภาพ
ท่านประธาน เจ้าฮูบเจ้าฮูบ
มากด้วย
โอเคค่ะอย่างนั้นได้เลย
ลูกแม่ได้นี่
ค่ะ สลังเงิด โอ้แผนกตีฝั่งนู้นมือไวมากเลยตีเร็วมากเลย
ถนัด
ถนัดเรื่องถนัดตีเลยจ้ะ
เอานี่ เซียนนะเนี่ยไว้ก่อนน่ะพ่อพ่อนะพับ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 กระดูกกระดาษอ่ะ
เรียนตีเหรอ เหรอ
จริงๆเนี่ยพ่อพี่
กระดาษหนังสือพิมพ์น่ะเหรอ
ใช้แป้งเปียกอ่ะเมื่อก่อนน่ะแม่มาพี่คนปั้นปั้นร้อยหนึ่งนะพับเรียงเรียง เอาไปขายมันละสี่มันสองบาท
ตาชีวิต ชีวิตน่าสงสารเหลือเกินสังพระสังทอง
ก่อนคนลำบาก จริง แม่ให้คนปั้นพี่คนพับพับขาย
ชีวิตน่าสงสารสักครู่นะจ๊ะ อุ๊ยตายแล้วกำลังอ้าปากพอดี
เอาใหม่จ้า เอาใหม่นะคะ
คิดว่าฮิปคิดว่าเป็นฮิปโปแล้วกัน
อันนี้คือหลานสาวคนสวยนะคะ
จ้าสวยที่สุดแล้วจ้า
สวยที่สุดค่ะหน้าสวยมาก
ไม่เน้นหุ่นจ้ะ
สวยไปหมดค่ะ
ไม่ ไม่เน้นหุ่นค่ะเน้นหน้าสวยอ่ะ
ได้กินหน้าอร่อยว่ะโอ้โห แต่ว่า
แม่เจ้าก็เป็นนางทอดทั้งคุณให้ จับไป
ไม่ดูระเบียบจัดระเบียบ
ดูระเบียบ
เนี่ยชุดเนี่ยชุดที่บ้านใช่ไหมน่ะลูกไก่ไม่รู้ว่ามันไหน
ดูระเบียบเรียบร้อย
จะได้แบบนี้
ก็ก็จะเจอสาม
สามสี่หม้อ
แล้วก็อะไรสามเจออะไรไหม
หม้อหม้อละสาม
ก็
ช้อนส้อม
พอไหม
ไม่ ไอ้สั้นอะพอไอ้ยาวไม่สั้นเดี๋ยวถ้าถังไง หรือจะตักหรือจะตักบอกจะได้ยกใช้ตักคุณได้
มันจะดูดลง
อยู่ดีก็คว่ำ มอถูกล่น
ไม่ข้างล่างข้างล่างเล็กไงข้างล่างเล็กแล้วสั้น
เฉย
แต่เนี่ยทรายมันน้อยทรายน้อยใหญ่ใช่ป่ะ ระวังเรื่องเท้าเลย อ่าผมอยู่หน้าใช่ไหม ลูก ลูกแล้วก็อู้อ่ะคู่กันใช่ไหม ก็เทียนแล้วก็มา
เดินเลยครับ เดินเลยเดินเลย จับไม่เป็นไร
จริงๆลงอยู่หน้าผมเตี้ยมันบังหมดเลย